Doesn't want those, honey.
ย่า
That's
<laughs> แป๊บหนึ่ง ให้ลูกกินนำแน่น่ะนะ อ่ะ ตัวน้อย ตัวเล็กกินไหม ตัวเล็ก <laughs> ให้ลูกกินนำ เบิ่งแม่ก็ได้ เบิ่งเด้อ ลูกก็อยากกิน แม่ก็สิบ่ให้ลูกกิน นี่ เจ้าของสิไปยากแม่กินหยังก็เอาให้อยู่นี่ เอา โอ้ เบิ่ง ลูกมาเอาปานใดก็ยังไปยากกับมือลูกอยู่ นี่ อยู่ เอา เธอสิไปยากแม่ เธอกินเฮ็ดหยัง ฉันก็ยื่นให้เธออยู่นี่แม่